Fail to login อะไรอ่ะ Launcher หนูก็เพิ่งจะล็อกไปเมื่อกี้เอง Restart your game and the launcher ขอเวลาสักครู่นะหนูรีเกมก่อนเพราะว่ารี launcher ด้วย รีหมดทุกอย่างนั่นแหละรีมานะ Is that you here with me? Whenever I close my eyes, it's taking me back in time. อยากเป็นเกย์วาดรูปเล่นรอแล้วกัน Come on, don't ride. ผิดไหมที่จะชอบตัวละครที่มีอายุ ผู้หญิงด้วย สเปคก็เลย ชีเสิร์ฟชีเลิศชีหล่อชีเท่ชีคือแบบใช่ ชีคือ the way I pronounce handsome boy. Is that you here with me? สักครู่นะ อุ้ยเฉาก๊วยยังไม่ได้แกะกินเลยเฉาก๊วยเฉาก๊วยอืมรสชาติเหมือนเฉาก๊วยอร่อยมาก เนี่ยฉันก็กล้าพูดด้วย Is that you here with me? มาช้าแต่ชัดเจน ยิ่งกว่า เอ เอส เอ็ม อาร์ บอกเลย มีเส้นด้วย อืม เขามีความเป็นเฉาก๊วย ตรงไหนนะ พี่บอกว่าระยะเวลาอยู่เท่าไหร่นะ มันกินเน็ตอะ Baking avocado อยากไปเอามาจัง มาที่ตรงอื่น จำได้ตรงนั้นเคยให้เฮนรี่พาไปนี่ ตรงม้า อืม เน็ตไม่ดีอะ แป๊บนึงนะหนูขอหา อืม อันนี้เน็ตเราอะไม่ดี แปดร้อย แปดร้อยเท่าไหร่นะ หนูดูอยู่
อ๋อเน็ต อยู่ตรงนั้นกันอะ คือหนูรู้แล้วว่าเขาอยู่ตรงนั้นแต่ว่าเน็ตหนูไม่ดีอะ หนูต้องเลือกที่จะให้ไลค์ไม่ดี เพื่อที่หนูจะได้เน็ตไหว ทำไมขึ้นไม่ได้เนี่ย เอางี้ เน็ตไม่ดี อะไรอ่ะ เดี๋ยวหนู จะเปิดคลิป